กยศ.ออกมาขออภัยในกรณีหักบัญชีเงินฝากอัตโนมัติซ้ำซ้อนครับ ในเรื่องนี้ดร.นันทวรรณ วงศ์ขจรกิติ ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเปิดเผยว่า ตามที่ปรากฏในข่าวกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาในสื่อสังคมออนไลน์นั้น มีการโพสต์เรื่องร้องเรียนจากผู้กู้ยืมที่ถูกหักเงินในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นนะครับ ซึ่งผู้กู้ยืมบางรายได้ชำระหนี้ปกติตามงวดรายปี หรือชำระหนี้เกินกว่างวดที่ต้องชำระแล้วนั้น ทางกยศ.ได้ดำเนินการเร่งตรวจสอบสาเหตุ พบว่าเกิดจากความคลาดเคลื่อนของระบบการคำนวณหนี้ใหม่ การหักบัญชีเงินฝากของผู้กู้ยืมเงินเพื่อชำระเงินคืนแบบอัตโนมัติ เฉพาะผู้กู้ยืมกยศ.คำนวณหนี้ใหม่แล้ว ยังมียอดหนี้ค้างชำระ โดยระบบได้ดำเนินการหักเงินตามยอดหนี้ที่คำนวณคลาดเคลื่อน ส่งผลให้เกิดการหักซ้ำซ้อนในบางรายครับ หรือหักเงินเกินยอดที่ต้องชำระ ทั้งนี้กยศ.ขออภัยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ และก็จะเร่งดำเนินการคืนเงินที่หักเกิน พร้อมคืนค่าธรรมเนียมการโอนเงินเข้าบัญชีเดิมของผู้กู้ยืม โดยอัตโนมัติให้เร็วที่สุดภายใน 3 วัน หลังจากที่ได้รับการตรวจสอบร่วมกับผู้พัฒนาระบบแล้ว และขอให้ความมั่นใจนะครับว่าจะดำเนินการอย่างถี่ถ้วน เพื่อไม่ให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ต้องเสียประโยชน์ พร้อมทั้งจะหาเครื่องมือมาช่วยในการตรวจสอบข้อมูลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ขึ้นอีกครับ